เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังที่เราสตรีมหนัง ดูวิดีโอคอลหรือว่าท่องเว็บแบบลื่นๆเนี่ยมันมีเวทมนต์อะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขความลับของเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนฮีโร่ปิดทองหลังพระเลยนะครับ ที่ทำให้โลกดิจิทัลของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ข้อมูลมหาศาลขนาดนั้น ทั้งโทรศัพท์ ทั้งสตรีมมิ่ง ทั้งข้อความนับไม่ถ้วน มันวิ่งไปพร้อมๆ กันในท่อเดียว ในสายเคเบิลเส้นเดียวได้ยังไง โดยไม่ตีกันมั่วไปหมด นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่เรียกว่า การจราจรข้อมูลติดขัด และก็เป็นคำถามสำคัญเลยที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ ใช่เลยครับ ปัญหานี้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการจราจรบนถนนจริง ๆ เลย คือถนนมีจำกัด แต่ว่ารถ หรือในที่นี้ก็คือข้อมูล มันกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ หัวใจของมันก็คือไม่ว่าจะเป็นสายทองแดงรุ่นเก่า สายไฟเบอร์ออปติกยุคใหม่ หรือแม้กระทั่งอากาศที่เราใช้ส่งคลื่นวิทยุเนี่ย ทุกอย่างมีขีดจำกัดความจุของมันอยู่ครับ ที่เราเรียกกันติดปากว่าแบนด์วิดต์นั่นเอง แล้วคำถามคือ พอถนนข้อมูลเส้นนี้มันเริ่มจะเต็ม เริ่มจะรับไม่ไหว เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่พระเอกของเราโผล่เข้ามาพอดีเลย เทคโนโลยีที่ชื่อว่า multiplexing หรือ multiplexing เนี่ยแหละครับ คือคำตอบที่ชาญฉลาดมาก ๆสำหรับปัญหาจราจรข้อมูลมหาศาลแบบนี้ มันคือเทคนิคที่จะทำให้เราใช้ถนนที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเลยครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ multiplexing ก็คือกระบวนการที่รวบรวมข้อมูลหลาย ๆ สาย จากหลาย ๆ ที่ให้มาวิ่งอยู่บนถนนเส้นเดียวกันได้พร้อม ๆ กัน และที่เจ๋งก็คือ พอถึงปลายทางแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า demultiplexing คอยแยกข้อมูลกลับไปส่งให้ผู้รับแต่ละคนได้แบบเป๊ะ ๆ เลยครับ ไม่มีสลับสายไม่มีหลงทางแน่นอน ใช่ครับ หัวใจหลักของมันเลยก็คือ ประสิทธิภาพ เป้าหมายของ multiplexing ก็คือการรีดเค้นแบนด์วิดต์ที่มีอยู่ทุกเม็ดให้คุ้มค่าที่สุด นึกภาพเหมือนกับการจัดระเบียบการจราจรบนทางด่วน ให้มันไม่มีเลนไหนที่ว่างเปล่าโดยไม่จำเป็นเลยครับ โอเค แล้วเราจะจัดสรรถนนข้อมูลเส้นนี้กันยังไงดีล่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีแนวคิดหลักๆ อยู่ สอง วิธีใหญ่ ๆ เลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลย มาดูวิธีแรกกันนะครับ ลองนึกภาพทางด่วนเส้นใหญ่ ๆ เลย แทนที่เราจะให้รถทุกคันวิ่งเบียดเสียดกันอยู่ในเลนเดียว เราก็แค่ตีเส้นแบ่งเลนส่วนตัวให้รถแต่ละคันวิ่งไปเลย ง่าย ๆ แบบนั้นเลยครับ เทคนิคนี้มีชื่อเท่ๆว่า Frequency Division Multiplexing หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอฟ ดี เอ็ม หลักการของมันก็คือ ทุกคนได้ส่งข้อมูลในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ว่าแต่ละคนจะได้ช่องความถี่ส่วนตัวเป็นของตัวเองไปเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คือสถานีวิทยุที่เราฟังกันนี่แหละครับ แต่ละคลื่นก็มีช่องความถี่ของตัวเอง ออกอากาศพร้อมกันได้สบายๆเลย ไม่มีสัญญาณตีกัน แต่เอ พอมีหลาย ๆ เลนแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีป้องกันไม่ให้รถวิ่งข้ามเลนไปชนกันใช่ไหมครับ ในโลกของข้อมูลก็เหมือนกันครับ เขาก็มีวิธีป้องกันปัญหานี้เหมือนกัน คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า guard band ครับ มันก็คือช่องว่างของคลื่นความถี่ที่เว้นเอาไว้ เหมือนเป็น buffer ระหว่างแต่ละเลนข้อมูล เพื่อป้องกันไม่ให้สัญญาณมันกวนกัน หรือที่เขาเรียกกันว่า cross talk ถ้าเปรียบกับถนน มันก็คือเส้นทึบแบ่งเลนบนทางด่วนดิจิทัลของเราดีๆ นี่เองครับ โอเค ทีนี้เราลองมาต่อยอดไอเดียนี้ไปให้สุดกว่าเดิมกันอีกนิดนึง จะเป็นยังไงถ้าเราเปลี่ยนจากการใช้คลื่นวิทยุ มาเป็นคลื่นแสงในสายไฟเบอร์ออปติกล่ะครับ และนี่ก็คือที่มาของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Wavelength Division Multiplexing หรือ ดับเบิลยู ดี เอ็ม ครับ พูดง่ายๆ มันคือ เอฟ ดี เอ็ม เวอร์ชันอัปเกรดสำหรับโลกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเลย โดยจะใช้แสงสีต่างๆ ใช่ครับ แสงสีรุ้งนี่แหละครับ เป็นเหมือนเลนส่วนตัวแต่ละเลน ซึ่งเทคนิคนี้มันสุดยอดมากนะครับ มันทำให้สายไฟเบอร์ที่บางเท่าเส้นผมแค่เส้นเดียวเนี่ย สามารถรองรับข้อมูลอินเทอร์เน็ตของคนได้ทั้งทวีปเลย และความจุที่มันมหาศาลขนาดนี้นี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกวันนี้ มันมีราคาที่เข้าถึงได้ เอาล่ะครับ พักเรื่องการแบ่งเลนไว้ก่อน เรามาดูแนวคิดที่ สอง กันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าคนละเรื่องกับวิธีแรกเลย แทนที่จะแบ่งเลนให้วิ่งพร้อมกัน วิธีนี้คือ ทุกคนใช้เลนเดียวกันครับ แต่ต้องสลับกันวิ่ง ตรงนี้สรุปความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยครับ เอฟ ดี เอ็ม ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้คือ เวลาเดียวกัน แต่คนละความถี่ ในขณะที่วิธีที่ สอง ที่เรียกว่า ที ดี เอ็ม หรือ Time Division Multiplexing เนี่ย มันจะกลับกันเลยครับ คือคนละเวลาแต่ใช้ความถี่เดียวกัน เป็นปรัชญาการแบ่งปันทรัพยากรคนละแบบกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีสวิตช์อันหนึ่งที่หมุนติ้วติ้วด้วยความเร็วที่สูงมากๆ มันจะสลับไปให้ช่องทางกับผู้ส่งแต่ละราย อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลยครับ แต่ละคนจะได้ช่วงเวลาหรือ time slot สั้นๆ เป็นของตัวเองในการส่งข้อมูล สลับกันไปเรื่อยๆ ซึ่งมันเร็วมากนะครับ เร็วซะจนสมองของเรารู้สึกว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันเลย มหัศจรรย์มากครับ กระบวนการของมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยครับ ตัวรวมสัญญาณหรือที่เรียกว่า multiplexer เนี่ย มันจะวิ่งไปเก็บข้อมูลชิ้นเล็กๆ จากผู้ใช้คนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ตามลำดับ แล้วก็เอาข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยมามัดรวมกันเป็นก้อนเดียวที่เรียกว่าเฟรม จากนั้นก็ส่งเฟรมนี้ออกไปในช่องทางความเร็วสูงปื๊ดเดียว พอถึงปลายทางปุ๊บ ตัวแยกสัญญาณก็จะแกะเฟรมนี้ออก แล้วก็ส่งข้อมูลกลับคืนให้ผู้รับแต่ละคนตามลำดับเดิมเป๊ะๆเลยครับ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนที่น่าคิดอยู่นะครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าในรอบนั้นๆ ผู้ใช้คนที่สองดันไม่มีข้อมูลจะส่งละ จะเกิดอะไรขึ้น ใน ที ดี เอ็ม แบบดั้งเดิม ช่องเวลานั้นก็จะถูกปล่อยให้ว่างไปเฉยๆเลยครับ ซึ่งมันก็น่าเสียดายมากๆเลย และนี่แหละครับ คือที่มาของ ที ดี เอ็ม สอง ประเภท แบบแรกคือ Synchronous ที ดี เอ็ม แบบนี้จะจัดสรรเวลาให้ทุกคนตายตัวเลยครับ มาไม่มาก็จองที่ไว้ให้ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดช่องเวลาว่างที่สิ้นเปลืองแบบที่ว่า แบบนี้จะเหมือนผู้จัดการคิวที่ฉลาดมาก จะคอยดูว่าใครมีข้อมูลพร้อมจะส่งบ้าง แล้วก็จะจัดสรรช่องเวลาให้เฉพาะคนนั้นทำให้ไม่มีช่องว่างที่สูญเปล่าเลย และใช้ช่องสัญญาณได้มีประสิทธิภาพสูงสุดไปเลยครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นเทคนิคอันชาญฉลาด สอง รูปแบบที่คอยจัดการการจราจรข้อมูลอยู่เบื้องหลังชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันสำคัญกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลย คือทุกครั้งที่เราใช้ Wi-Fi ที่บ้าน พร้อมกันหลาย ๆ เครื่อง ทั้งดูหนัง วิดีโอคอล เล่นโซเชียล ทุกครั้งที่เราดูวิดีโอจากเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่คนละทวีป ผ่านสายเคเบิลใต้ทะเล หรือทุกครั้งที่เราใช้มือถือท่ามกลางคนเยอะ ๆ ในคอนเสิร์ต แล้วมันยังใช้ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นไปได้ก็เพราะว่ามี Multiplexing นี่แหละครับ มันคือเทคโนโลยีที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบ ๆ แต่สำคัญสุด ๆ เลย ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ Multiplexing คือผู้ควบคุมการจราจรที่ทรงประสิทธิภาพอย่างแท้จริง มันคือสิ่งที่เปลี่ยนเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน และเป็นรากฐานสำคัญของโลกดิจิทัลที่เราอาศัยอยู่ในทุกวันนี้เลยครับ และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะครับ ในเมื่อความต้องการใช้ข้อมูลของเรา มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ ในอนาคตเทคนิคการแบ่งปันทรัพยากรแบบไหนกันนะ ที่จะเป็นก้าวต่อไปของมนุษยชาติ ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ